อ่าเรายังอยู่ด้วยกันนะครับกับ The People Show นะครับเมื่อสักครู่นี้เราบอกกันไว้ใช่ไหมต้องมีศาสตร์แห่งความรวยศาสตร์แห่งความสำเร็จด้วย
อืม ใช่ครับ
นะแต่สำเร็จอย่างเดียวไม่ได้สำเร็จแล้วต้องแบ่งปัน
อ่ะถูกต้อง
สำเร็จแล้วต้องให้นะครับวันนี้ครับช่วงคนต้นแบบนะครับเป็นสุดยอดบุคคลต้นแบบให้กับหลายๆคนเนี่ยนะฮะแล้วก็มีปณิธานในการดำเนินธุรกิจที่ว่าสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันครับกับบิ๊กบอสพอลวรัตพลวรับวรกุลนะครับ
อืม
การคุณบิ๊กบอสเนี่ยนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท The Icon Group จำกัดนะฮะเรื่องราวของการช่วยเหลือสังคมแล้วก็ชุมชนต่างๆด้วยที่ตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันอะไรยังไงไปบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยจาก Big Boss ครับ
มันมีคนเดือดร้อนด้วย คนที่มีฐานะหน่อยก็พยายามย้ายเข้ามาแบ่งปันให้คนที่แย่ลง
ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับถ้าเป็นอาหารแห้งเนี่ยมันก็ยังอยู่ได้หลายวันถ้าเป็นแบบข้าวกล่องมันก็มื้อเดียว
วิกฤตโควิดนี้มันทำให้ครอบครัวแตกแยก บางคนเนี่ยลูกไปทีนึงแม่ไปทีนึงแล้วก็ที่นี่ไม่มีใครดูแล
ได้รับแจ้งข่าวมานะครับว่าตอนนี้ชุมชนเลียบคลองบางปะกอกนะครับประสบปัญหาหนักมากเลยเพราะว่าติดโควิดกันเกือบจะทั้งชุมชนเลยยังโชคดีนะครับเหลือผู้นำชุมชนนะครับที่ยังสามารถออกมารับของบริจาคเอาไปช่วยเหลือคนในชุมชนได้ เราก็ไปตรวจเช็คข้อมูลดูนะครับก็มีคนเป็นร้อยๆชีวิตเลยครับที่อยู่ที่ชุมชนแห่งนี้มีทั้งเด็กที่เป็นออทิสติกผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งก็ต้องการแพมเพิร์สนะฮะหรือว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอยู่ตลอดรวมถึงผู้นำชุมชนนะครับที่ต้องเข้าออกนำของบริจาคไปให้เนี่ยก็ต้องการชุด พี พี อี นะครับเราก็จัดเตรียมไปให้แล้วเนี่ยสิบชุดด้วยเพื่อที่เขาจะได้ save ชีวิตของตัวเขาเองในการเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะครับ ตอนนี้เราเร่งแพ็คของกันสุดๆเลยครับมีทั้งอาหารแห้งนะครับแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะรวมถึงยารักษาโรคพื้นฐานต่างๆก็เตรียมไปให้ทั้งหมดเลยทำเป็นถุงยังชีพแบบนี้นะครับมาให้ตอนนี้ก็แพ็คได้หลายร้อยถุงเลยนะครับเราจะนำไปส่งให้ในวันนี้เลย
ชุมชนสันนิเคราะห์มาจะมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ เริ่มจากผู้ติดเชื้อแค่สี่คน ก็กลายเป็นมูฟอยู่ตอนนี้ประมาณสามสิบ เราก็พยายามว่าไม่ให้เขาออกมาข้างนอก ในส่วนที่คนที่อาการไม่ดีเนี่ยเราก็พยายามส่งต่อ
เหตุที่เราต้องประสานไปเพราะว่าชุมชนเรามันเดือดร้อนเฉพาะผู้กักตัวเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบคนพอหายก็เป็นมาอีก พอมันเกิดเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม เออเราจะรับไม่ไหวนะเราต้องป้องกันกันดีกว่า
ทุกชุมชนไม่มีไม่มีรายได้อะไรเลย นะครับ มันก็ต้องอยู่กันอย่างนี้เราไม่มีเงินเดือนเราทำด้วยจิตอาสาเป็นประธานก็อยู่อย่างเงี้ย เราก็จะเนี่ยหาผู้ใหญ่ใจดีให้คนนู้นมีบ้างแบ่งปันกันมาในชุมชนเนาะ ก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเรายังให้เขาดูแลตัวเองได้แต่ละครอบครัว
แต่ขอบคุณอย่างมากเลยฮะที่เป็นตัวกลางเป็นสื่อที่ให้การช่วยเหลือ อยากให้องค์กรพวกนี้มีเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของรัฐด้วย
ขอกราบขอบพระคุณบริษัทดีไอคอนและประธานบริหารทุกๆท่านนะครับที่ท่านได้มองเห็นว่าชุมชนของเราลำบากจริงนะครับท่านได้มาสัมผัสได้เห็นด้วยกับตาว่าที่เรานำเสนอไปเนี่ยทุกอย่างเป็นจริงทั้งหมดนะครับและเราจะสานต่อถุงยังชีพที่แจกยังไม่หมดนะครับเราจะแต่ละโซนเราหารเท่าๆกัน
ถือว่าขอบคุณมากที่มาช่วยพวกเรานะครับชุมชนสามชุมชนของเราเนี่ยมันอยู่ด้านในคนมองไม่ค่อยเห็นนะครับการช่วยเหลืออาจจะน้อยคือผู้นำชุมชนทุกคนจะพยายามให้ลูกบ้านเนี่ยได้พ้นไปด้วยกัน
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะครับที่ส่งให้กับพี่น้องชาวชุมชนขอให้ทุกท่านนะครับแข็งแรงปลอดภัยแล้วหายจากโควิดไวๆให้เราทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
อื
นี่นะฮะคนต้นแบบดูแล้วได้พลังบวกทุกครั้งเลยนะฮะเนี่ยฮะคือแนวคิดสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันนะฮะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆเลยขอบคุณ
มนะครับ ครับ ใช่ครับ
The Icon Group มากๆด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ไม่ลืมที่จะตอบแทนสังคมในช่วงสถานการณ์ที่ว่า
อืม
หันไปที่ไหนก็รู้แล้วแต่มีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ทั้งนั้นเลย
ใช่ นะเป็นสามชุมชนที่ไปช่วยเหลือและเชื่อว่าก็ยังมีนะครับความช่วยเหลือต่อเนื่องจาก
ใช่
The Icon Group เนี่ยนะครับไปให้อีกหลายชุมชนเลยนะครับขอบพระคุณมาก
อืม อ่า